ชีวิตวัยรุ่นครั้งเดียวในชีวิต ไม่ติดแฟน ก็ติดเพื่อน ส่วนเราอะเหรอ เหมาหมด ติดแฟน
เที่ยงนี้ไปดูหนังกันปะ
ติดเพื่อน
แต่เที่ยงนี้มีเรียนนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร โดดแม่งเลย
โดดเรียน
สุภกร มารายวัน สิริพร
ไม่มาค่ะ
สิริพรไม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย หลายครั้งแล้วนะขาดครูไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เมื่อวานก็ไม่มาหลายวันแล้ว
อืมอันนั้นเดี๋ยววันนี้ครูเช็คขาดไปก่อนเนาะยังไงตามเพื่อนนะลูกเดี๋ยวหมดสิทธิ์สอบนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูบอกเพื่อน
มึงเห็นเด็กนั้นป้าที่มันมองหน้ากูเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยน้องไม่อยู่สีกูนะเว้ย
แต่มันมองหน้ากูอะมองทำไมนักหนาวะ มออะไรวะ มสอง
อ๋อไอคนนั้นปะ
ใช่ ทำตัวแบบเออ
จริง
มึงก็ไม่ว่าเขา จริงนะเว้ยมันมอง
ไม่ต้องไปสนใจหรอก
แน่ใจเหรอ
ต่อดีกว่า แล้วไงมึงเอาไงมึงจะเอาไง นัดตบ
จนกระทั่ง
เฮ้ย เดี๋ยวมานะ
ไปไหนอ่ะ
แม่โทรมาว่ะ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลไม้เรียนอยู่เหรอลูก
เรียนอยู่จ้ะ
รู้ถึงว่าแม่โทรไปหนูไม่รับสายเลย
แม่มีอะไรอ่ะ
คือแม่มีเรื่องสำคัญจะบอก แม่ขอโทษมาจริงๆนะ แม่ตกงานแล้วลูก แม่ส่งหนูเรียนต่อไม่ไหวแล้ว แม่ขอโทษจริงๆลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวเราคุยกัน
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
หายแล้ว
หนูมาทำอะไรคะ
มายื่นใบสมัคร
วางเลยค่ะ
ขอขอดูหน่อย
ใครมันจะไปติดวะ ก็ดูทำตัวดิ แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ถ้าเราไม่ติดแฟน
เที่ยงนี้ไปดูหนังกันปะ
ไม่ติดเพื่อน
แต่เที่ยงนี้มีเรียนนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งเลย ไม่เอาดีกว่า จะเรียนต่อ โหแม่งเด็กเรียนว่ะ
มาโรงเรียนทุกวัน ถ้าเราคิดให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึง คงไม่เป็นแบบนี้สินะ ถ้าย้อนกลับไปได้ คงจะทำตัวให้ดีกว่านี้ แต่แล้วใครมันจะไปย้อนเวลาได้วะ เพราะกฎของเวลา คือเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ แม้เราจะผิดพลาดมากแค่ไหน ก็ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นไม่ได้อยู่ดี